DailyVlog.
คือห้องคนเก่งที่เจ๋ง
ไอ้ท่อน
มันไม่ได้ที่เย็นๆนอน เขี่ยฝั่งอีโทนเลย ฝั่งอีตังมันก็ต้องฝั่งอีโทน
ผมรักพวกเขา
หัวใช่
เอาแล้ว
ฮะ
ผมรักผัวเขาก็มา
ไม่ใช่เป็นเพลงมันเป็นเพลง
ผัวใครสักคนในนี้นะวะ
มันเป็นเพลงมันเป็นเพลง
เฮ้ยอัพอะไรตั้งสามสิบนาที
เห็นไหมเราแล้วมาขิงผมอัพสี่นาที
เฮ้ยเป็นจุดเป็นจุด
ที่บอกว่า
อยู่เป็นจุด เนี่ยสองนาทีไปดู
ทราบเหรอ
แม่มาโค้งได้ทีนี้
มีมาก็ต้องมีแมว เอามาด้วย
ต้องมีโอ
นอนกับสร้างเลย
เวลามา
มันต้องเชื่อมต่อเน็ตหรือเปล่า
มาสมอีโทน เตรียมศพไว้ ฝัง หิ้งศพ ศพที่ได้
อันนี้เหมือนในหนังอันนั้นนะ
พี่จะช่วยเหรอ
หนังซาตานนั่นน่ะ
ใช่ มันคือในเกม Minecraft อะ
ขุดยังไงวะเนี่ย
โอ้ ไอ้ลำดับนั้นเอาไว้ขุดหิน
เหรอ
อ่า
นี่นะ อะไรแอก
พอเถอะ
นี่เลยนะ
พี่แฮก
จ้า
พีเอ็ก
จ้า
ถ้าไม่มีก็ให้ติดไปเลยใช่ไหม
เอ้ยเอาตั้งไอ้มันมันมันอยู่ไอ้ตั้ง
ไอ้ตังไอ้ร้อน
มันเย็นนะดิ
ตั้ง
ตีเดือนเย็นนะ เด็ดพีแอคจัง
ฮะ ฮัลโหล
เฮ้ย
โอ้รอยผมอยู่ลงกลับก่อนเนาะ รอยผม
เราผมไม่อยู่แล้วกลับก่อน
รอยผมอยู่แล้วกลับกลับผมเลยนะ
ไปหาเด็กๆจ้า
โอ้โห เออโอเคโอเคโอเคโชคดีโชคดี
จ้าจ้า
อ่าคุณนี่มาเปล่า โอเคโอเคเจอกัน
แค่กระล้าง โทนทำดำ
อืม
จ้า
เฮ้ยหมาคาบอะไรนะ
เวลา นี่ต้องขาดตรงนี้
ทำเสมอเลย ทำเสมอเลยอุ้ย
ฮะ
ไล่เสมอเสมอไปเลยไม่ต้องกองนะ อ่า
ข้างบนน่ะเหรอ
อ่า นั่นแหละไม่ต้องอืม
อืม
นั่นแหละตรงหลุมตรงกลางเป็นหลุมมันต่ำๆก็เออนั่นแหละ
มันต้องมีที่เขี่ยดินแบบของพี่นายอ่ะอันหนักๆอ่ะ
มีก็ทำดิ
ไม่มีไง
ประเด็นนะ
มีมี จะต้องมี จะต้องเห็นนั่นทุกหน้าทุกตาเลยนะ
ปวด
แล้วตัวอีตังๆ
เออ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเป็นตายกันนะที่ตั้ง
เย็นดิ สาวงาม